สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอเข้ารายการ Thailand League 1 นะครับผม ก็ฟาดแข่งไปแล้ว 4 คู่นะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วแหละ ก็กำลังฟาดแข่งอยู่ณขณะนี้เมืองทองแล้วก็สุโขทัยนะครับ เมืองทองนำอยู่2-0 นาทีที่ 66 แล้วไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้หรอก เพราะว่าเตะอยู่ที่ทันเดอร์โดมด้วย หลังจากเมืองทองจะใช้ทันเดอร์โดมแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ แล้วก็จะไป ให้คอนเสิร์ตเขาเช่าไปน้อยหนึ่ง ราคาตามข่าวออกหน้าเว็บนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับแอดไม่แน่ใจครับ ก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับ ก็แฟนคลับเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ของแฟนบอลเมืองทอง จะไปเตะที่สนามบินกลางตรงไหน เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นแถวแถวนนทบุรีหรือว่าอาจจะเป็นไปยืมใครสักแห่งก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยว แอดจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีข่าว เคลื่อนไหวใดๆนะครับ มาดูนะครับคู่แรกนะครับ นครปฐมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ จ่าฝูงนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับปราสาทสายฟ้า ก็เป็นไปตามที่แอดคาดไว้นครปฐมแพ้ไป0-2คาบ้านนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ของนครปฐมยังแย่แย่เลยครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ลำดับที่ แอดเปิดตารางไปด้วยที่ 8 ก็ตามนะครับ เพราะว่าอะไรแมตช์หน้าก็จะไปเยือนเชียงรายครับไปเยือนเชียงรายเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะหากแพ้เชียงรายอีกอ้าว แพ้เชียงรายอีก ก็น่ารักน่าลุ้นเลยครับ ก็จะอยู่ 32 แต้มเท่าเดิมนะครับ ตอนนี้นครปฐมเตะ 27 แพ้ 8 ชนะ 8 เสมอ 11 ยังอยู่ 32 แต้มตามหลังเชียงรายอยู่ 1 แต้มนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับอุทัยธานีเนี่ย ก็อาจจะชนะลำพูนก็อาจจะชนะอย่างเงี้ยถ้าทีมเหล่านี้ขึ้นไปเหนือ 33 แต้ม เมื่อไหร่อย่างเงี้ย นครปฐมจะหล่นลงมาทันทีเลยครับ จะหล่นลงมานะครับ จะหล่นลงมา เท่าๆกับสุโขทัย นะครับ สุโขทัยวันนี้แพ้เมืองทองเนี่ย ก็จะเป็น 29 แต้มอยู่ ถ้าหากว่า นครปฐมไปเยือนเชียงรายไปแพ้อีกแล้วไปเยือน BG ไปแพ้อีกแล้วนัดส่งท้ายก็ไปเยือน แอดไม่แน่ใจเยือนใครเดี๋ยวแอดเปิดไปด้วยก็แล้วกัน นัดที่28เนี่ย นครปฐมเนี่ยไปเยือนเชียงรายใช่ไหมฮะไปเยือนเชียงรายนัดที่29นะครับนัด เกือบจบฤดูกาลเนี่ย นครปฐมไปเยือน BG และตบท้ายด้วยไปเยือนการท่าเรือ ต้อนรับการมาเยือน BG แล้วก็เราไปมาเยือน การท่าเรือเกิดแพ้ทั้ง3นัดขึ้นมาเนี่ย งานเข้าเลยนะครับ ต้องไปลุ้นให้ทีมล่างๆนะ ตัดแต้มกันเองน่าจะมีอยู่เพราะว่า อย่าง อุทัยธานีเงี้ยอุทัยธานีนี่ก็จะต้องไปโดนกับบุรีรัมย์อยู่แล้วแล้วก็ตราดนี่ก็จะไปเจอกับลำพูนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ประจวบ เจอเดินทางไปเจอเชียงรายแล้วเมืองทองมาเจอกับชลบุรีอะไรประมาณนี้ก็อาจจะตัดแต้มกันแต่ว่าสถานการณ์แอดให้น่าเป็นห่วงคือนครปฐมนะณขณะนี้นะครับณขณะนี้ก็เมืองทองนำไปแล้วนะครับ3-0นะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเข้าราวก็ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็คือทำ แอดจะยังไม่แก้แล้วก็แอดจะบล็อกสกอร์ไว้ก่อนเป็น 2-0 แล้วก็แอดจะรายงานวันพรุ่งนี้ทีเดียวตอนนี้ เมืองทองน่าจะได้3แต้มชัวร์แล้วแหละแต่ว่าสกอร์ไปขนาดไหนก็ว่ากันไปนะครับ แต่แอดจะเขาเรียกว่าอะไร static ไม่เคลื่อนหยุดอยู่ตรงนี้ ก่อนว่า 2-0 ณขณะนี้ นครปฐม มีอยู่27แต้มแข่ง27นัดนะครับชนะ8เสมอ8แพ้11อยู่ลำดับที่8ของตารางมี32แต้มนะครับ ตามหลังเชียงรายอยู่1แต้มสถิติ5นัดหลังในก็ชนะ2แพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับ จ่าฝูงนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง27ชนะ18เสมอ8แพ้1นะครับมีอยู่62แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังเนี่ย ชนะ4เสมอ1นะครับจอร์จินโญ่เนี่ยทำชนะ4นัดรวดละ แล้วก็เสมอ1นัดนะครับเนี่ย5นัดหลังเนี่ยจะเป็นของจอร์จินโญ่ที่เข้ามาทำแล้วก็ทำแต้มได้อย่างน่ารักน่าลุ้นเชียว ก็น่าจะไม่เป็นอื่นหรอกครับ the winner น่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละแอดฟันธงเลย คู่ต่อไปนะครับ โปลิศเทโรเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ0-0ซึ่ง ทำให้โปลิศเทโรเก็บได้มา1แต้ม ก็ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่ตอนนี้อยู่บ๊วยก็จริงนะครับแต่แต้มไม่ได้ห่างเลยนะครับ ทรงไว้25แต้มเนี่ยแล้วก็ หลังจากนี้โปลิศเทโรเนี่ยอาจจะไปชนะสัก2นัดอะไรประมาณนี้ก็ทำให้การ อาการตกชั้นนี่อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ แข่ง27ชนะ6เสมอ7แพ้14มีอยู่25แต้มนะครับโปลิศเทโรสถิติ5นัดหลังนี่ก็ ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับ ผู้มาเยือนคือเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเชียงรายเนี่ยมีอยู่33แต้มแอดคิดว่าน่าจะผ่านได้ น่าจะผ่านได้ น่าจะรอดได้นะครับเชียงรายยูไนเต็ด นั้นน่าเจอนครปฐมตัดแต้มกันเองนะครับตัดแต้มกันเอง ให้เชียงรายเนี่ยเป็นต่ออยู่ ขุมหนึ่งเลยละเพราะว่าเตะในบ้านเนาะ ก็สถิติของเชียงรายนะเตะ27นัด ชนะ8เสมอ9แพ้10นะครับมีอยู่33แต้มนะครับ สถิติ5นัดหลังก็ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ อยู่ลำดับที่7ของตารางคือถ้าไม่เสียทรงตอนหลังๆปีใหม่มาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแอดไม่แน่ใจนะครับ ที่ไปแพ้จ้าละวัน 6-7 นัดจนทำให้ FC บางท่านเนี่ยยังไม่ล้างรถจนกว่าเชียงรายจะได้แชมป์ เมื่อ3แมตช์ที่แล้วเนี่ยจะได้คะแนนนะโทษทีโอ้ยแอดนี่ยังไงเนาะ เมื่อ3แมตช์ก่อนหน้านี่ชนะที่แพทสเตเดียมล้างเลยเอี่ยมอ่องอรไทยเลยรถคันนั้นสุดยอดนะครับสุดยอด ยอมใจจะเป็นภาพล้อเลียนหรือยังไงแต่ยอมใจเขาเลย แล้วก็ทำไปเพราะเขาก็รักบ้านเกิดเขาเนาะรักทีมเขา คู่ต่อไปนะครับราชบุรีนะครับแอดดูอยู่ครับ แพ้คาบ้านต่อ BG 0-1ซึ่งแอดดูแล้ว BG บอล ไม่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นไม่ใช่โค้ชเทกุไม่ใช่สไตล์ของญี่ปุ่นโดยแท้เลยครับทำไมช้าเพราะจริงๆแล้ว นักเตะอาจจะเป็นทีมเยือนก็ได้ไม่แน่ใจนะครับถึงจะชนะก็ตามแหละแต่ว่าแอดดูแล้วก็ยังทรงๆอยู่นะครับทรงๆอยู่แต่ก็เก็บ3แต้มไปได้นะครับราชบุรีผิดฟอร์มไปน้อยหนึ่งนะครับผิดไม่น้อยหนึ่งเยอะเลยครับก็ไปตามเกมของ BG ซะส่วนมากแอดคิดว่านะ ก็ speed บอลไม่เร็วไม่หรือว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทำให้ BG เก็บ3แต้มในบ้านของราชบุรีไปได้นะครับ ทำให้สถานการณ์ของราชบุรีเมืองโอ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ลำดับที่6ของตารางนะครับ ก็ไม่ต้องไปไล่เมืองทองหรือว่า BG แล้วเพราะแต้มมันขาดแล้วครับแต้มมันห่างกันเกินไปนะครับ แต้มห่างจากเมืองทองนี่ประมาณ8แต้ม 8-9 แต้มนะครับ ใช้ประมาณเอาแล้วกันขี้เกียจบวก แข่ง27ชนะ10เสมอ5แพ้12มีอยู่35แต้มนะครับอยู่ลำดับที่6ของตาราง ก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเรื่องตกชั้นนะครับเพราะว่า ปลอดภัย 1,000,000% ละ แต่ไม่ใช่ 1,000,000% ในทฤษฎีก็คงไล่กันอยู่แต่ว่า อีก3นัดอย่างนี้9แต้มอย่างเงี้ย9แต้มอย่างเงี้ย ก็น่าจะผ่านได้นะ9แต้มน่าจะผ่านได้ น่าจะ 100% แล้วน่าจะเหนือโซนตกชั้น 100% แล้ว เดี๋ยวแอดบวกให้ก็ได้นะครับ9 9ก็น่าจะผ่านครับน่าจะผ่านน่าจะมีการตัดแต้มกันเองอยู่แต่ถ้าทฤษฎีก็มีสิทธิ์อยู่นะ ก็ทำให้ราชบุรีเนี่ย มี35แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังแพ้4ตั้งแต่เสียทรงมาตั้งแต่แพ้สุโขทัยแล้ว ไม่รู้ว่ากรรมการท่านนั้นยังโดนแบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แอดเห็นแล้วก็โห เลิกเป่าเหอะครับท่านเป่าท่านนั้น หรือไปฝึกปรือมาใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ไม่เห็นไหมครับโมเมนตัมของราชบุรีเขาเปลี่ยนเลย หลังจากท่านเป่า เป่าลักษณะอย่างนั้นมาก็ทำให้เขาเสียทรงมาเลยอย่างเงี้ย อันนี้ ความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับความเห็นส่วนตัวของแอดไม่น่าเกิดมันก็เกิดนะครับ ในกรรมการนะครับในลูกนั้น แทนที่จะได้ตีเสมอ ก็ไม่ได้ตีเสมอซะเป็นแพ้เลยอะไรประมาณนี้ ก็ชนะ1เสมอ4ทั้ง5นัดหลังสุดของราชบุรีนะครับ ก็ BG นะครับมาดู BG ครับผู้มาเยือนแข่ง27ชนะ12เสมอ9แพ้6นะครับมีอยู่45แต้มละจาก42เป็น45แล้ววันนี้อยู่ลำดับที่4ก็ยังต้องตามการท่าเรืออยู่ถ้าหากจะขึ้น3ลำดับแรกนะครับตามท่าเรืออยู่4แต้ม สถิติ5นัดหลังดูดีแล้วล่ะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับยังเป็นทรงบอลที่ไม่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะครับเป็น ไม่ใช่สไตล์ของโค้ชเทกุแอดที่ว่าอย่างนั้นนะ คือ ยังช้าแล้วก็ชนาธิปเมื่อไหร่จะเลิกย้อนบอลสักทีหนึ่ง แอดต้องดูตั้งแต่แมตช์ในทีมชาติที่อยู่ราชมังคลาที่เสมอหรืออะไรเมื่อ 4 5 6 ปีที่แล้ว แกไปย้อนชอบย้อนอยู่อย่างนั้นย้อนบอล ก็เข้าใจแหละถ้ามันผ่านได้นะมันสวยงามอะไรประมาณนี้ ลูกจะเข้าประตูแล้วหลบจะหลบแล้วหลบอีกอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับมันต้องโลไปเลยอะไรนี่คือความเห็นส่วนตัวของแอดหรอกอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรสไตล์ของชนาธิปก็ได้ชอบย้อนบอลย้อนคือจากซ้ายเนี่ยธรรมชาติชนาธิปไปขวาแล้วจากซ้ายเลี้ยงไปขวาแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเมสซี่เลี้ยงไปขวาแล้วแล้วไปย้อนบอลไปทางซ้ายเมื่อไปย้อนบอลไปทางซ้ายโอ้ใครมันก็รับก็ดักได้ฮะแอดก็ดักได้ถ้าแอดแข็งแรง อยู่ก็จึง ก็เลยทำให้ BG ชนะแค่ 1-0 อะไรมาจริงๆนั่นถ้าผ่านถ้าชนะที่จ่ายลูกนั้นได้ ก็จะเป็น ลุ้นไปทำประตูที่2ได้อะไรแบบนี้ความเห็นส่วนตัวของแอดเฉยๆนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับ BG เก็บ3แต้มได้นะครับแมตช์นี้ คู่ต่อไปนะครับเมืองทองณขณะนี้นะครับเมืองทองนำอยู่ 4-0 แล้วครับไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วครับ 4-0 เก็บ3แต้มได้ชัวร์เปิดมาปั๊บนี่ 4-0 เป๊ะเลย ดังนั้น สกอร์อยู่ข้างล่างคลิปนะครับอยู่ใต้ท้ายคลิปนะครับแอดใส่สกอร์ stop ไว้ที่ 2-0 แต่ว่าเมืองทองณขณะนี้3แต้มแน่นอนครับ3แต้มแน่นอน ก็จะทำให้เมืองทองเนี่ย ขึ้นมาอยู่อันดับที่5อย่างเหนียวแน่นแน่นอนนะครับมีอยู่43แต้มนะครับตามหลัง BG อยู่2แต้มหายใจรดต้นคอ BG ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบฤดูกาลอีก3แมตช์นะฮะก็จะเป็น top 4ได้อย่างเงี้ยครับ แข่ง27ชนะ13เสมอ4รวมแมตช์นี้ด้วยนะครับชนะ13นะก็ แพ้10นะครับมีอยู่43แต้มช่วงหลังๆที่ ขอเป็นทีมเยือนไปก่อนนะครับช่วงเลขแรกนะขอเป็นทีมเยือนก่อนปรับปรุงสนามหรืออะไรก็ว่ากันไปแอดไม่แน่ใจ พอมาเตะอยู่ในรังเหย้า ก็จะเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำอย่างเงี้ยอยู่43แต้มนะครับ ต้องให้โค้ช ให้เครดิตโค้ชแล้วก็ ทีมงานนะครับเนี่ยเปลี่ยนจากมาริโอดูลอฟสกี้มาเป็น โค้ช แอดจำชื่อไม่ได้แอดเป็นแฟนคลับเขานะดูบทจะลืมก็ลืมอย่างเงี้ย ก็โจซิกนะก็โจซิกเนี่ย โจซิกนะฮะก็ ต้องให้เครดิตเขาเลยสุดยอดนะครับ จำลุงเลเน่เดอซาเยียได้นะก็ทำบอลดีนะครับทำบอลสายยุโรปเลยอะแอดชอบเลยอะเลเน่เดอซาเยียสุดยอดนะครับแล้วก็ที่ทำบอลแบบเมืองทองได้ entertain ที่สุดเลยแอดชอบคนนี้ครับคนนี้จริงๆเลยครับ เอนริเก้คาริสโตนะครับโค้ชโปรตุเกสที่ทำทีมชาติเวียดนามแล้วมาทำเมืองทองระยะสั้นๆจริงๆแล้วแกทำบอลดีนะครับทำบอลดีแล้วก็ entertain แม่โยกซ้ายโลขวาโอ้โหชอบแอดชอบ ก็ยุคนั้นเป็นปศ2011มั้ง แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็เสียดายครับเนี่ยนะคือบอล entertain จากนั้นก็ไม่เป็นไรมีรับโจซิฟมีรับโจซิฟนี่มาทำก็โอเคสไตล์นี้เลยเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับสถิตินะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4แพ้1ก็แพ้บุรีรัมย์ 3-1 ที่ช้างสเตเดียมอารีนานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะพอเข้าใจได้นะครับ เพราะด้วยตัวนักเตะเนี่ยทายจากยุคเก่าสู่ยุคใหม่สู่ gen ใหม่เนี่ยก็ต้องปรับวิธีการไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำให้เมืองทองอยู่ที่5นะก็น่าจะอยู่ทรงอยู่ที่5อีก น่าจะจนจบฤดูกาลจบคอร์สเลยมั้งฮะตอนนี้ ในขณะนี้เมืองทองนำอยู่ 4-0 นะครับแต่แอดจะ stop ไว้ที่ 2-0 ก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้วันพรุ่งนี้เป็นสีฟ้าไว้ก่อน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกต้องชนะนะครับถ้าหาก จะอยู่ในเทอมที่ว่าลุ้นแชมป์อะไรประมาณนี้ แบงคอกเนี่ยมีอยู่54นะครับ54แต้มเนี่ย ตามหลังอยู่เท่าไหร่ล่ะ12แต้มนะ เอ้ยตามหลังอยู่ไม่ใช่อยู่8แต้มโทษทีแข่งน้อยกว่า1นัด26ชนะ15เสมอ9แพ้2นะมีอยู่54แต้ม ตามหลังอยู่6แต้มนะครับ6 7 8แต้มนะครับโอ้ไม่น่าจะทันครับไม่น่าจะทัน แต่ในทางทฤษฎียังได้อยู่แต่ในทางปฏิบัติไม่น่าได้แล้วแหละ ก็สถิติ5นัดหลังออกเสมอซะส่วนมากนะไปเจ้าที่เชียงใหม่เชียงรายซะเยอะเลยอะเจ้าที่ภาคเหนือซะเยอะเลย ภาษาพื้นเมืองกำเมืองนะครับ <laughs> ชนะ2เสมอ3นะครับทำให้อยู่ลำดับที่2อย่างเหนียวแน่นเลยครับตอนแรกอยู่ลำดับที่1อยู่แล้วก็ เอาไปเอามา เสียทรงตอนไปเตะถ้วย เอเชียแชมเปี้ยนลีกก็ ทำให้ เก็บแต้มได้ไม่ปังเท่าไหร่นะครับ นี่คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับอยู่ลำดับที่2ส่วนเจ้าบ้านนะครับขอนแก่นอยู่ลำดับที่11เสี่ยงต่อการตกชั้น เหมือนเดิมนะถ้าแพ้นัดนี้ก็ยังงงกับแต้มเลยครับเพราะว่า มันจะอยู่31แต้มก็รอสุโขทัยแล้วก็ประจวบนี่แซงเลยครับถ้าสมมติว่าแพ้นัดนี้รอให้ ชลบุรีจนถึงตราดโปลิสเนี่ยที่สามารถจะแซงได้เลยนะถ้าหากว่าแพ้นัดนี้นะครับนี่คือแต้มมหากาพย์เขาเรียก <laughs> มันใกล้ชิดกันเหลือเกินแต้มนะครับสถิตินะครับแข่ง26ชนะ7เสมอ10แพ้9นะครับมีอยู่31แต้มอยู่ลำดับที่11ของตารางนะครับเท่ากับลำพูนวอริเออร์เลยครับสถิติ5นัดหลังก็คือชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ คู่ต่อไปนะครับ การท่าเรือต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับการท่าเรือเนี่ยอยู่ลำดับที่3มานานมากแล้วแหละมีอยู่49แต้ม26นัดชนะ14เสมอ7แพ้5นะครับ49แต้มเนี่ยตามหลังแบงคอกอยู่6แต้มนะครับ ก็น่าจะรักษาเทอมนี้ไปจนจบฤดูกาลนะฮะ สถิติ5นัดหลังก็ดูไม่ขี้เหร่นะครับชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ นี่คือการท่าเรือส่วนฉลามชลต้องหนีตกชั้นนะครับอยู่ในโซนตกชั้น ถ้าหากว่ายืนยันว่าอย่างเงี้ยก็ต้องไปทัวร์ทั่วไทยไปที2เลยครับ ไปร่วม เขาเรียกว่าอะไรล่ะทีมจากต่างจังหวัดนะครับซะเยอะเลยอะไรประมาณนี้ตอนนี้อยู่ลำดับที่14ของตารางในโซนตกชั้นมี26แต้มนะครับตามหลังประจวบอยู่1แต้มนะครับสถิติก็แข่ง26ชนะแค่6นะครับเสมอ8แพ้12มีอยู่26แต้มสถิติ5นัดหลังเนี่ยแพ้3เสมอ1ชนะ1เก็บได้อยู่แค่4แต้มนะครับแรกๆก็ดูดีนะครับโค้ชเฮงทำดี นู่นไปที่ลำดับที่11 12นู่นแล้วอยู่ๆก็วูบลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ หากจะลองทีมลองเด็กอะไรประมาณนี้อาจจะได้ทัวร์ทั่วไทยนะครับ ของฉลามชลเนาะ คู่สุดท้ายนะครับในวันพรุ่งนี้ประจวบนะครับของโค้ชเตี้ยพบกับลำพูนนะครับ เนี่ยศึกตัดแต้มกันเลยครับเพราะว่าลำพูนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัยนะครับอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะยังอยู่ในโซนที่ในตามหลักแล้วก็ยังมีสิทธิ์ตกชั้นอยู่นะครับ ประจวบเนี่ยอยู่ในบ้านในสถิติดีมากนะครับไม่แพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับไม่แพ้นะครับประจวบ แล้วก็แมตช์ล่าสุดเนี่ยไปเสมอแบงคอกถึงธรรมศาสตร์นะครับก็เก็บ เป็น27แต้มจากสถิติทั้งหมดนะครับแข่ง26ชนะ6เสมอ9แพ้11นะครับ27แต้มตามหลังสุโขทัยแค่2แต้มนะครับ หากชนะนัดนี้ก็จะเป็น30แต้มแซงสุโขทัยเลยครับถ้าชนะ นะครับ5นัดล่าสุดนี้ก็จะ ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ โค้ชเตี้ยจะไปเยือนถิ่นเก่านะครับจะไปเยือนถิ่นเก่าที่เคยคุมชลบุรีแล้วก็ แกก็ลาออกไปทำทีมไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คล้ายๆกับว่า นึกไม่ออกนะครับโค้ชเตี้ยแล้วก็มาโค้ชเทกุแล้วก็มาโค้ชเฮงอะไรประมาณนี้ ก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปก็ ชลบุรีก็ได้เท่านี้ครับชลบุรีนะครับชลบุรีพูดถึง ชลบุรีก็ได้เท่านี้ทีเนี้ย โค้ชเตี้ยมาเยือนถิ่นเก่าเนี่ยจะเป็นการตอกย้ำให้ชลบุรีอยู่แค่นั้นหรือเปล่าหมายถึงว่า ไม่ชนะ หมายถึงว่านำความปราชัยไปให้ทีมเก่าแล้วก็ ประจวบได้3แต้มขยับขึ้นไปทำให้ชลบุรีเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นเหมือนเดิมนะครับสถิติของชลบุรีเนี่ยดูแกว่งๆเลยนะครับ ชนะแค่6นะครับอย่างที่แอดพูดไปนะครับก็คือ หลังๆเนี่ย ไม่โอเคเลยครับแน่แล้วมาเจอโค้ชเตี้ยด้วยลองดูนะครับจากชนะ6เสมอ8แพ้12แล้วจะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้มีคำตอบนะครับนี่คือคู่สุดท้าย ของอาทิตย์นี้นะครับเป็นนัดที่ 27/30 จบอาทิตย์นี้ก็จะเหลืออยู่แค่3นัดนะครับลองติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับผลการแข่งขันเนี่ยแอดเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ cover ด้วยดนตรี1นาทีเพื่อให้ ทุกท่านได้รับชมได้เต็มที่อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ